ตอนมันน่ะ มีไส้อ่อนติดพร้อม เฮ็ดกินแบบหอมๆ ผู้ใดบ่เคยกินคอมเมนต์มาบอกนะ มันข้าวเหนียวหมู มันหมู สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับเซียงเมียงเหมือนเดิมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั่วโลกเด้อ สปป.ลาว ทั่วโลกนั่นแหละ ไป นี่เว้าหลาย <laughs> เว้าเบิด สวัสดีทางพี่ญาติพี่น้องทางสวิตพร้อมเด้อ มา คลิปนี้สิพามาแซ่บๆ ก็ มันข้าวเหนียว ผู้ใดเคยกินบ่มันข้าวเหนียว คันผู้ใดบ่เคยกินคอมเมนต์มาตอบเบิ่งแหน่ เป็นใดมันข้าวเหนียวผัดกะเพรา ผัดเผ็ด ผัดกะเพรา คันคนอยู่กับหมูเคยกินอยู่ แซ่บ มา บ่เว้าหลายพี่น้อง มันเย็นแล้ว มา มา ลุยลุยลุย ใส่ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มา มา ลองพามาแซ่บๆ นำกัน เสียงดังหน่อยนึง ข้างบ้านเขาสร้างเฮือนอยู่ มา ลุย โอ้โห ผัดกะเพรา ตอนมันน่ะ มีไส้พร้อม มีไส้อ่อนติดพร้อม เฮ็ดกินแบบหอมๆ ผู้ใดบ่เคยกินคอมเมนต์มาบอกนะ มันข้าวเหนียวหมู มันหมู ติดอยู่กับตับ กับบังลม นี่บังลมที่เขาต้มใส่ก๋วยเตี๋ยว โคตรนัว ก็ไม่กับแกล้มยังดีเลย เสียงดังหน่อยนึง <coughs> เขาเฮ็ดบ้านอยู่ข้างบ้าน โอ้ หอมเลย เนื้อใส่ โอ้ย หอม คันเป็นกับแกล้มเนี่ย อื้อหือ สุดยอดเลย เบิ่งมันข้าวเหนียว ก้อนมันเห็นปะ มันจะเป็นคือก้อนคือข้าวเหนียวไง จ้ำเลย ผัดคล้ายๆ ผัดเผ็ด <coughs> หอม ตอนงามๆ เลย ตอนมันนี่คือกันกับข้าวเหนียว แต่ว่านี่มันจะเม็ดใหญ่กว่า เบิ่งเม็ด คือกันเนี่ย เห็นบ่ เม็ดมันคือกัน พวกข่อยพากันเอิ้นมันข้าวเหนียว ยังแซ่บ <coughs> ถ้าเราไปย่าง โอ้ย หอม อื้อหือ ต้มแล้วค่อยมาผัด หากินยาก มันงามๆ เลย ผัดหอมๆ ของผมนี่ใส่ฮอดพริกแกง ฮอดพริกตำ คือหอม มันก็อิ่มอะ บ่ไหวแล้ว ข้าวเหนียว ตองมากเลย ผู้ใดบ่เคยกินคอมเมนต์มาบอกพร้อม ผู้ใดเคยกินแล้วก็ทานไป แซ่บ นี่เห็นบ่ ผัด โคตรนัว อิ่มแล้ว <coughs> ปิดฝาก่อน มันกินข้าวบกเครื่องเดียว โอ้ อิ่ม โคตรนัว <coughs> มันข้าวเหนียว ผัดกะเพรา คลิปนี้ขอฝากนะพี่น้อง เสี่ยงเมียงฝากนะ ฝากช่องนะ เสี่ยงเมียงแชนแนล ติดเอาชื่อนี่ใส่ไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้นะ กดแล้วขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ วัยรุ่น ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ และวัยรุ่น คนเฒ่าก็ซ่าง <laughs> ผู้ใดก็ซ่าง หมู่เพื่อน FC ทุกคน ฝากนะครับผม ที่เขามาเบิ่งแล้วฝากนะ ไปแล้วครับผม ขอร่ำขอลาพี่น้องป้องปาย